สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอวิธีการทำโปรโมชั่นส่วนลด ของ Shopee นะครับ ซึ่งจะเป็นการช่วยกระตุ้นยอดขายนะครับ สมมติว่าเรา เป็นเจ้าของร้านค้าเนี่ยแล้วเราอยากจะทำโปรโมชั่นส่วนลด เหมือนอย่าง ในรูปนี้ครับที่เห็นเป็นป้ายสีเหลืองนะครับ เช่นลด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ อันนี้มันจะทำให้สินค้าเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะครับเป็นที่น่าสังเกต ของลูกค้านะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยสำหรับร้านค้าที่มีร้านอยู่แล้วนะครับผม ก็คือให้เข้าไปที่ กดฉันก่อน นะครับผม จากนั้นให้ไปที่ร้านค้าของฉัน แล้วเข้าไปที่ Marketing Center ครับผม แล้วก็เลือกโปรโมชั่นส่วนลด อันนี้จะเป็นวิธีการทำผ่านมือถือนะครับซึ่งก็ทำได้ง่ายส่วนใน คอมพิวเตอร์ก็ทำได้ไม่ยากเช่นกันครับผม เราก็มาเริ่มที่สร้างโปรโมชั่นส่วนลด พิมพ์ชื่อไปเลยครับผม สมมติผมพิมพ์ว่าเป็นโปรปีใหม่นะครับผม เวลาเริ่มต้นนะฮะก็คือ ตอนนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมให้ทำไปถึง วันที่สิบแล้วกันครับผม วันที่สิบนะครับผม แล้วก็ผมจะให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวอย่าง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงข้อจำกัด การซื้อเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าจำนวน ที่เรา กำหนดให้ลูกค้าแต่ละท่านซื้อได้ ทั้งหมดเท่าไหร่ สมมติว่าผมใส่ไปสัก สิบนะครับผม คราวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะ ทำโปรกับสินค้าชนิดไหนนะฮะเราก็มาเลือก กดตรงเพิ่มสินค้าครับผม เอ่อแล้วก็ไปที่สินค้าที่เราต้องการนะครับผม ก็เลือกได้หลายตัวนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะเลือกตัวไหน สมมติผมเลือกอันนี้นะครับผม แล้วผมก็เพิ่ม เท่านี้ครับมันก็จะโชว์ราคาที่เป็นราคาที่ลด นะครับผมเรากดยืนยัน แล้วก็กดบันทึก เท่านี้ก็เป็นการช่างโปรโมชั่น ส่วนลดสำเร็จแล้วนะครับ เวลา ลูกค้ามาค้นหานะครับก็จะเจอว่า สินค้าชนิดนี้ก็จะมีป้ายสีเหลืองแสดงที่ตัวสินค้า แล้วขึ้นว่าส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนราคาเนี่ยก็จะลดหลักราคาที่เราตั้งไว้ครั้งแรกนะครับลดลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เพียงเท่านี้เองก็จะทำให้เรามีป้ายเหลืองติดไว้ที่สินค้า ที่เราต้องการทำโปรโมชั่นนะครับเป็นที่สะดุดตาให้แก่ลูกค้านะครับ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมาก